สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาก้อยเนื้อแบบอีสานแท้ๆเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด เอาเนื้อที่เราหั่นแล้วก็สับไว้ใส่ลงไปค่ะ ปรุงด้วยพริกป่นสองช้อนโต๊ะพูนๆเนาะค่ะ ข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะพูนๆคือกัน ผงนัวเนาะค่ะ ใส่หลายใส่หน่อยแล้วแต่ท่านผู้ชม เกลือ แล้วก็น้ำปลาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะ คลุกเคล้าเครื่องปรุงแล้วก็เนื้อให้เข้ากัน เอาเลือดใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยดีงัวเนาะ สูตรนี้สิขมอำลำนะพี่น้อง คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันแซ่บหรือยัง แซ่บแล้วก็เอาพริกสดซอยใส่ลงไปเนาะค่ะ หอมแดง ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชี สะระแหน่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมค่ะพี่น้อง สูตรนี้รับรองแซ่บค่ะ เฮ็ดตามได้เลย เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ สามารถเฮ็ดนำแล้วก็เอาไป